สวัสดีค่ะ ก็มาโอ้โหออร์แลนโดกับนันอีกครั้งนะคะ ก็ยังมีความภูมิใจอยู่นะคะ ว่ารายากับมังกรตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นหนังเรื่องแรกของดิสนีย์นะคะ ที่ represent Southeast Asia culture นะคะ วัฒนธรรมของ Southeast Asia อัปเดตกันนิดนึงค่ะ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ในอเมริกาทำรายได้ไป 23.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนทั่วโลกเนี่ย 71.2 ล้านเหรียญ ก็ได้ยินว่าไม่ได้ทำรายได้อย่างที่เขาคาดหวังไว้นะคะ แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของนันเนี่ย นันเป็นคนเชื่อเรื่อง right place at the right time นะคะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในถูกจังหวะพอดี เพราะว่านันไปเจอคลิปคลิปหนึ่งในหนังเรื่องนี้นะคะรายาเพราะว่าปกติดิสนีย์เนี่ยเขาจะสอดแทรกนะคะ เนื้อหาในการสอนนะคะ ให้เป็นข้อคิดนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่งมันก็ตรงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะ ในเรื่องของการแบ่งแยกสีผิว ซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
Together.
We're not going to fight them. We're going to share a meal with them.
และก็เพราะว่าคลิปนี้เองนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาแชร์การทำหมูโสร่งนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมาก แต่ว่าใช้เวลาในการทำนานมากค่ะ ในการพันหมูเนี่ย ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาบะหมี่เหลืองเนี่ยมาแช่ในน้ำร้อนนะคะ พอมันนุ่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะเทน้ำร้อนออก เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเย็นแทน ที่นี่หารากผักชียากมากนะคะ หาได้แบบนี้ ก็จะเอารากผักชีที่หาได้เนี่ยค่ะ กับกระเทียมนะคะ มาโขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วนั้นใช้ turkey นะคะ ground turkey แทนที่จะเป็นหมูสับใช้เป็น turkey แทนนะคะบดแล้วก็มาใส่น้ำปลานะคะพริกไทย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้ากัน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเอาเส้นบะหมี่เนี่ยค่ะหยิบมาสักประมาณ 4 เส้นนะคะ แล้วก็มาเริ่มพันรอบๆกับ ground turkey อันนี้นะคะ ตรงปลายที่เหลือเนี่ยก็ใช้วิธีกดลงไปนะคะ ซ่อนลงไปในเนื้อสับอันนี้ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ในที่สุดก็สำเร็จนะคะ ใช้เนื้อเทอร์กี้สับเนี่ยแค่ปอนด์เดียว แต่ว่าใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง คราวหน้าถ้าจะทำเนี่ยจะต้องเกณฑ์ลูกหลานมาช่วยกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เอาไปทอดนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปค่ะ ใจเย็นๆ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ยังมีเส้นบะหมี่เหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอาไปทอดให้มันเป็นแพนะคะ ทอดกรอบ แล้วก็เอามาใช้ตกแต่งจานเอา มันจะได้ดูแฟนซีหน่อยนึง สำหรับส่วนผสมนันจะใส่ไว้ข้างล่างนะคะ มีไม่กี่อย่างเองค่ะ ง่ายนิดเดียว สำหรับน้ำจิ้มนี่นันแนะนำน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะ น้ำจิ้มไก่ หรือแม้กระทั่งน้ำจิ้มอาจาดก็ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ รสชาติถูกใจมากค่ะ เป็น snack ได้อย่างดีเลย เวลาที่มีเพื่อนมาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำอวดฝีมือ โชว์ความสวยงามของอาหารไทยได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้ววันหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ